คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมนี่ก็เป็นช่องสำรองของผมนะครับกับ My Army V2 นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบบ่ายครับเดี๋ยวอัปเดตสมาชิกในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อยนะครับ สำหรับในรอบบ่ายนี้ครับสมาชิกตอนนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม Lucky Time นะครับกลุ่ม1กลุ่ม2ครับเต็ม 2,000 คนไปที่เรียบร้อยครับผมกลุ่ม3ตอนนี้อยู่ที่ 1,300 กับอีก18คนครับเพื่อนๆครับแล้วก็กลุ่มน้องใหม่ของผมครับตอนนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับสมาชิกรวมกัน6กลุ่มโอ้โห 9,000 กว่าคนไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เพิ่มขึ้นทุกๆวันจริงนะสำหรับกลุ่ม Lucky Time ของเราครับผมมาเดี๋ยวให้ดูรีวิวในกลุ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีเพื่อนๆนะครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันนะครับผมแล้วก็จะมีบอกครับถึงช่วงเวลาครับว่าเวลาไหนครับที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนเกมมันกำลังแจกนะครับเพื่อนๆครับถึงมันจะไม่ 100% นะแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ครับ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ มาครับสำหรับในรอบนี้นะก็ไม่ได้อยู่ในช่วงของ Lucky Time นะครับเพื่อนๆครับแต่ได้ข่าวมาว่ามันอัปเดตอีกแล้วครับเพื่อนๆครับไอ้เหี้ยเอ้ยกูตามไม่ทันแล้วมึงอัปเดตทุกอาทิตย์แบบนี้ครับ มาเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยครับว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับสำหรับเกมอาแปะ caishen wins แล้วกันนะในรอบนี้ครับโอเคก่อนจะรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ย้ำว่าให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมื่อพร้อมกันแล้วครับก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับผม โอเคครับผมเราก็มาอยู่กันในหน้าเกมอาแปะ caishen wins นะครับนะกับรอบนี้ครับกับทุน 2,000 บาทนะครับ แต่ที่น่าหนักใจที่สุดเพื่อนๆครับโอ้โห ดูครับ มันเอา bet 1 บาทผมออกไปแล้วครับเพื่อนๆครับแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ทุกเกมนะมันเอาออกไปแค่บางเกมนะครับเพื่อนครับ ก็ จะเริ่มกันที่2 บาทแล้วนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ไปที่10 20คือกลับไปเหมือนเดิมแหละกลับไปเหมือนตอนก่อนจะอัปเดตมารอบที่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ต่างกันตรงที่ ยังไม่สั่นเหมือนเดิมนะ โอเคมา กับรอบนี้เราครับเฮียกดผิดไอ้สัสไอ้เฮียเมื่อกี้ลั่น bet 60ไปสัตว์เอ้ย มา กับรอบนี้แล้วครับกับทุน 2,000 บาทเดี๋ยวมาลองดูกันว่าหลังจากที่อัพมาเป็น bet ต่ำสุด2บาทแล้วนะเพื่อนๆครับ มันจะยังเกลืออยู่ไหมนะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เกลือนักเกลือหนานะสำหรับเกมมาแปะนะครับ แต่ผมไม่เชื่อไง ต้องได้ลองก่อนนะ มาเปิดแรกขำๆไปก่อนครับ กี่ตัวเอ่ยครับผมรอบแรกนะ โอเค4ตัวนะครับรอบนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดด้วย คูณเท่าไหร่ดีไหมครับ เอาคูณ12แล้วกันนะ โอเคได้อยู่ครับผม ไปครับ เปิดแรกเช็คดวงไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เงียบกริบ มาครับผมยังไงเพื่อน อีก4หมุนครับผม โอ้โหยังตามทุนอยู่อีกประมาณนิดนึงนะครับโอ้โหมาเรียบร้อยครับ พูดไม่ทันขาดคำมาต่อเพื่อนโอ้ย กำลังจะบอกว่าตามทุนอยู่อีก200บาทโอ้โหแม่งมาชุดเดียวฮะได้ทุนคืนมาครับผม มาอีก3หมุนครับ มาโอเคดอกนี้ว่าไงเพื่อน เอ้ยสั่นยังได้อยู่ครับลูกเจมาต่อเนื่องแบบนี้ยังไงฮะ โอ้โหไม่ได้ครับอีก2หมุนมา ลูกเคได้อยู่ ดอกนี้ เฮ้ยเปิดแรกมาก็ เอาเรื่องแล้วว่ะนะครับ มาหมุนสุดท้ายครับผม มาอยู่ ซองแดงเอ้ย โอเคครับจบไปครับไม้แรกได้มา619บาทนะครับเพื่อนๆครับ ถือว่าเปิดมาได้ค่อนข้างจะ โอเคในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ บางทีมันหลอกให้เราแบบ ขยับไง เดี๋ยวผมขอลองซ้ำเบ็ดเดิมนะ โอ้โหดูดิลายคำนวณด้านนอกครับ ไหลดีจัด ไปครับ โอเคได้อยู่ครับ โอเค มาครับผม รอบที่2นะครับสำหรับเบ็ด6บาทนะครับเพื่อนๆครับ อีก5หมุนครับ โอ้โห โดนหรือเปล่าครับไม้นี้ เอ้ยมาอยู่เพื่อน โอ้โห2หมุนครับผม หมุนสุดท้าย ได้มาอยู่ครับอีก43บาทต่อได้เคมา เอ โอ้โห ขาดทุนไปครึ่งนึงครับไม่เป็นไรฮะ มาของจริงเพื่อนๆครับ เมื่อกี้แค่ลองเช็คดวงนะ มาได้ชิงฉาบต่อครับผม วายตั้งแบบนี้ มาของจริงแล้วครับเพื่อนๆครับรอบนี้เบ็ด10 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอลองเสี่ยง เปิดแรกคูณ14นะเพื่อนๆครับ มา12ผ่านไปเพื่อนขอหน่อย โอเค มาว่ะ มาครับ รอบนี้คูณ14 8คูณ14ครับเพื่อนๆครับ เปิดมาสวยเพื่อนเคตั้งมาแบบนี้ยังไงได้อยู่วายแตกเชื่อมได้เอด้านบนครับผม มาว่ะโอ้โห 1,000 ครับผม มาเพื่อน มาครับเหลืออีก7หมุนครับผมโอ้โหเปิดแรกมาก็กรี๊ดแล้วนะ มาอยู่คิดว่าไง อีก3หมุนครับ อย่าจบไม้เดียวนะมึง อย่าจบแค่ไม้เดียวโอ้โหกูว่าจริงว่ะ โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ มาขอเอกเคลูกเคเพื่อนอ้าย1,200ครับนะครับ โอ้โหแม่งมาชุดเดียว โอ้โหแต่ลายข้างนอกก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนครับ ดู คือสายปั่นน่าจะชอบเลยนะ คือยังไหลลื่นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับ แค่เอา เบ็ด1 บาทออกนะ คือสาย ทุนน้อยน่าจะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับผม แต่โดยรวมถือว่ายังลื่นไหลยังโอเคอยู่นะครับ มา ไปครับ โอเคเมื่อกี้เราคูณเท่าไหร่14ใช่ไหม ผมขอย้ำเบ็ดเดิมนะเอ้ยย้ำตัวคูณเดิมนะครับเพื่อนๆครับ เพราะเมื่อกี้ได้มานะคูณ14โอเค ผ่านว่ะ หมุนก็ใช้ได้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งก็อัปเดตอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลองกันอีกนะพรุ่งนี้นะ โอ้โหเสียดายประทัด3หมุนครับ เปิดมายังไงเพื่อนซองแดงเพื่อน โอ้โหแม่งมีสั่นนิดหน่อย ขอเคเพื่อนครับ โอ้โหได้อยู่เคมา ได้อยู่เพื่อนครับขอ A ช่องหนึ่งA ช่องหนึ่งเพื่อน วายตายแบบนี้ชิงฉาบมาแน่นอนครับผม ชิงฉาบมาแน่นอนครับผม วายไหมโอ้โห ขอซองแดง ขอซองแดงเพื่อนจบเลย ไอ้เย้ยขาดตัวเดียวเพื่อนครับ มา โอ้โหเสียดายช็อตเมื่อกี้ว่ะเพื่อน ขาดตัวเดียวครับผม โอ้โหแต่ เอาเรื่องว่ะ คูณ14เพื่อนๆครับ แต่ไม้นี้น่าจะต้องเปลี่ยนตัวคูณนะ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่จ่ายซ้ำที่ตัวคูณเดิมแล้วนะ มันแตกมาให้เรา2ไม้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ เราอย่าไปแช่ตัวคูณนะ บางคน คือไม่รู้ไง แช่อยู่ที่ตัวคูณเดิม มารอบนี้ เอาสักกลางๆแล้วกันเพื่อนๆครับ คูณ12พอ มาโอ้โหดูลายด้านนอกดิโอ้โห เป็นลายที่แบบใฝ่ฝันด้านในเลยนะ แบบนี้ขอแบบนี้ด้านในนะเพื่อนครับ ไปเพื่อน โอ้โหโดน เอ้าผ่าน กินหมุนติ้วๆนึกว่าโดนครับ เอ้ย เอาวะ มาครับรอบนี้เบ็ด20 บาทคูณ12นะครับเพื่อนครับโอ้โหเมื่อกี้ใจหายแวบเลยเฮียกูนึกว่าโดนแล้ว 1,000 โอ้โหแต่ยังไงฮะยังเงียบยังเงียบกริบอยู่ครับผมครึ่งทางผ่าน เอ้ยไม่ใช่แล้วเพื่อน โอ้โห ขยับตัวคูณทีเดียวเพื่อนครับ หมุนสุดท้าย โอ้โหยังไง โอ้โห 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 โอ้โหเจ็บครับเพื่อนๆครับ ขยับทีเดียว ชีวิตเปลี่ยน โอ้โห จริงๆกูน่าจะเลิกนะเมื่อกี้นะ เอ้ย มาลุ้นดอกนี้กันก่อนครับเพื่อนๆครับ มาหน่อย ได้ลุ้นต่อเพื่อนครับ มาหน่อยเพื่อน ขอเถอะ โอ้ แม่ง อะไรก็ดูไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยว่ะ มารอบนี้ครับคูณ12ไม่จ่ายนะเมื่อกี้ครับมาลองคูณ10บ้างครับ จากกำไรเพื่อนๆจากกำไรครับผม โอ้โห เล่นกูแล้วแปะแปะเล่นกูแล้ว โอ้โหดู รอบนี้น่าจะหนักกว่ารอบที่แล้วนะครับ โอ้ขอคิวช่องหนึ่งเพื่อนจบกัน โอ้ย ยังไงดีล่ะกูทีนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหแล้วดู3ตัวอีกแล้วครับ จะฟรีของฟรีมาก็ไม่มานะ ต้องไปต่อว่ะไม่มาถึงขั้นนี้แล้วเพื่อนครับ โอ้ยเอาลุ้นดอกนี้ก่อนเพื่อนครับ ลุ้นดอกนี้ก่อน มาเถอะ เอาวะ ผมขอไปเลยนะ เย้ยผมขอทุนคืนก่อน ค่อยว่าครับ ขอทุนคืนก่อนครับผม โอ้โหเปิดมาอีกแล้วครับ มา มา มาหน่อยเพื่อน เจมนะดอกนี้ได้อยู่ครับไม่ต้องซานทะลึ่ง มาครับผมวายแตกแบบนี้ได้หรือเปล่า เชื่อมาสวยเพื่อน สวยเพื่อน เอาดิ ไอ้เหี้ย8คูณ8โอ้กูไปคูณเยอะๆทำไมวะเนี่ย โอ้โหมันอยู่ที่8คูณ8นี่เองใช่ไหมครับ ยังไงเพื่อน มาหน่อยครับขออีกนิด ขออีกหน่อยเพื่อนไปเพื่อนครับขออีกหน่อยเพื่อน เอ้ยหมุนสุดท้าย จบกันด้วยดีโอ้โห โอเคครับ 1,896 บาทครับเพื่อนๆครับ โอเคพอดีกว่าผมขอเก็บทุนไว้ดีกว่าเพื่อนๆครับรู้สึกว่ามันเริ่มจะ เกือบจะโดนดูดคืนแล้วนะเมื่อกี้ดีนะเราได้ฟรีกลับมาเพื่อนๆครับก็เอาเป็นว่ามาลองให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สรุปก็คือ ตอนนี้เกมอาแปะเราเอาเบ็ด1บาทออกไปอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ยังไงก็สำหรับคนที่เล่น PG นะก็ลองเข้ามา เช็คดูแล้วกันนะครับว่ามันไม่ได้เอาออกทุกเกมนะครับบางเกมก็ยังเป็นเบ็ด1บาทอยู่นะ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรืออยากให้ผมไปลองกันในเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้าบอกกันเข้ามาได้ครับผมแล้วก็ฝากช่องสำรองของผมไว้ด้วยนะกับช่อง Miami V2 ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม